สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด 1.1 กไก่ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะม.2 เป็นเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะมาดูกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 จงเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนก็รู้แล้วว่ามันคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองซึ่ง c คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเป็นด้านที่ยาวที่สุด ก็จะเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก 2 ด้านยกกำลังสองแล้วก็บวกกันนะคะ มาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ด้านที่ยาวที่สุดคือด้านไหนคะ ด้านที่ยาวที่สุดนักเรียนมีหลักการดูก็คือ ด้านที่มันอยู่ตรงข้ามมุมฉากนั่นเองนะคะ ดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน x นะคะ ดังนั้นด้าน x ยาวที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองบวกกับ z กำลังสองนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 2 มาดูข้อ 2 ค่ะ ด้านที่ยาวที่สุดคือด้านไหนคะ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยมุมฉากอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็คือ F นั่นเอง ดังนั้นก็จะได้เป็น F กำลังสองเท่ากับ G กำลังสองบวก H กำลังสองนะคะ ง่ายไหมคะมาดูข้อที่ 3 เลยค่ะ ข้อที่ 3 ด้านที่ยาวที่สุดคือด้านไหนคะ นักเรียนก็ดูที่มุมฉากอยู่ตรงนี้ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือตรงข้ามมุมฉากนะคะ ก็คือ S นั่นเอง ข้อ 3 ก็จะได้ S กำลังสองเท่ากับ R กำลังสองบวกกับ T กำลังสองนั่นเอง มาดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ข้อที่ 4 เป็นไงคะ มุมฉากอยู่ตรงนี้ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวที่สุดก็คือ P ก็จะได้เป็น P กำลังสองเท่ากับ R กำลังสองบวกกับ Q กำลังสองนะคะ นี่ก็เป็นข้อที่1นะคะ เป็นการเขียนความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปไปดูข้อ 2 กันเลย ต่อไปเป็นข้อที่2นะคะข้อที่2มาดูกันเลยว่าโจทย์ถามอะไร จำนวนที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจงหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก โจทย์ข้อนี้แสดงว่าเขาให้ด้านประกอบมุมฉากเรามาทั้งสองด้านเลยนะคะแล้วเขาให้นักเรียนหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ ซึ่งความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นไงคะมันก็คือด้านที่ยาวที่สุดนะคะดังนั้นนักเรียนก็สามารถหาความยาว ของด้านตรงข้ามมุมฉากได้โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหมคะ ไปลุยกันเลย ที่1 9และ12นะคะ9และ12 9และ12นี้เป็นด้านประกอบมุมฉากนะคะเป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉากโจทย์ให้เราหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ วิธีทำนะคะเราก็จะได้ c กำลังสองเราให้ c เป็นด้านที่ยาวที่สุดนะคะก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองก็จะได้ c กำลังสองเท่ากับ9กำลังสองบวก12กำลังสองนั่นเองนะคะ c กำลังสอง ด้านตรงข้ามมุมฉากเรายังไม่รู้เพราะเราต้องการหาอยู่แล้วนะคะก็จะได้ c กำลังสองเท่ากับ9กำลังสองเป็นเท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหมครูให้จดตารางไปแล้วนะคะ9 9ก็เป็น81บวกกับ12กำลังสองก็เป็น144นะคะ ต่อไป c กำลังสองก็จะเท่ากับ81บวก144เป็นเท่าไหร่เอ่ยนะคะ4บวก1ก็เป็น5 8บวก4ก็เป็น12ทด1ก็เป็น225นะคะ225 c กำลังสองเท่ากับ225ถ้า c ตัวเดียวจะเป็นเท่าไหร่นะคะก็หาว่าอะไรยกกำลังสองแล้วได้225อะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก คิดได้ไหมเอ่ย ก็คืออะไรคะ15นั่นเองนะคะ15กำลังสองได้225ดังนั้น c ของเราก็คือ15นั่นเองนะคะซึ่ง c ก็คือด้านไหนคะด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ c ก็คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเราก็ตอบนะคะ ความยาว ของ ด้าน ตรงข้าม มุมฉาก คือ 15 นะคะ15อะไรคะ15 หน่วยนั่นเองนะคะ เสร็จแล้ว1ข้อเป็นไงบ้างคะง่ายไหม ต่อไปเราไปข้อที่2กันเลยค่ะ ดูโจทย์ข้อ2นะคะข้อ2 20และ21นะคะ20และ21นี้ก็คือเป็นด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น20และ21นะคะโอเค20และ21วิธีทำ จะได้ c กำลังสองเท่ากับ20กำลังสองบวก21กำลังสองนั่นเองนะคะ เราหาด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน c ก็จะได้ c กำลังสองเท่ากับ20กำลังสองเป็นเท่าไหร่คะตอบด้วยความรวดเร็วเลยคือ400บวก21กำลังสองก็คือ441นะคะ ต่อไป c กำลังสองก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ841นะคะ841อะไรยกกำลังสองแล้วได้841นั่นเองอะไรยกกำลังสองแล้วได้841คะ นักเรียนครูมีเทคนิคก็คือให้นักเรียนสร้างตารางไว้แล้วนะคะตารางเลขยกกำลังนักเรียนก็นำมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ เท่าไหร่คะก็คือ29นะคะ29กำลังสองได้841ดังนั้น c ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ c ก็จะเท่ากับ29เราก็ตอบ c ก็คือด้านไหนคะด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองนะคะก็คือความยาว ของด้าน ตรงข้าม มุมฉาก คือ29หน่วย นะคะ เสร็จแล้วค่ะข้อ2ข้อ3ค่ะ ข้อ3ด้านประกอบมุมฉากของเราจากโจทย์ก็คือ3และ 1.25 นะคะ3และ 1.25 โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย วิธีทำเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้ c กำลังสอง c คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ c กำลังสองเท่ากับ3กำลังสองบวก 1.25 กำลังสอง เราก็จะได้ c กำลังสองเท่ากับ3กำลังสองก็เป็น9บวก 1.25 ยกกำลังสองนะคะครูขอคิดตรงนี้นะคะใส่เป็นก้อนเมฆไว้ก็แล้วกันนะช่วยกันหา 1.25 ใช่ไหมคะเราก็คูณธรรมดาเลยคูณตัวเลขธรรมดาเลยนะคะ5 5 25 ทด 2 5 2 เป็น 10 เป็น 12 ทด 1 5 1 เป็น 5 เป็น 6 2 5 10 0 ทด 1 2 2 เป็น 4 เป็น 5 2 1 เป็น 2 1คูณ5ได้ 5 1คูณ2 1คูณ1โอ้ไม่พอนะคะโอเค มาดูซิว่าคูณได้เท่าไหร่อันนี้ก็จะได้5ได้2ได้16ทด1 4เป็น5อันนี้ก็เป็น1ทศนิยมนะคะ2จุดอันนี้นับรวมกันเป็น4ตำแหน่ง1 2 3 4โอเค แสดงว่า 1.25 ยกกำลังสองก็จะได้ 1.5625 โอเค พอมาถึงตรงนี้เป็นไงคะทศนิยมโอ้โหตั้งหลายตำแหน่งเลยแต่ว่าเราอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะเราก็ค่อยๆทำไป เราก็จะได้ c กำลังสองเท่ากับ9บวกอันนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 10.5625 เนาะ ทีนี้ก็มาหาว่า c นะคะ c จะเป็นเท่าไหร่หาว่าอะไรยกกำลังสองแล้วได้ 10.5625 โอ้ นะคะนักเรียนมาดูที่ 10.5625 ว่าอะไรยกกำลังสองแล้วได้ 10.5625 ก่อนอื่นดูที่ 10 เอาใกล้เคียงกับเอาใกล้เคียง 10 นะคะอะไรยกกำลังสองแล้วได้ 10 มันไม่มีใช่ไหมคะเอาใกล้ที่สุดก็คือ 3 ยกกำลังสองเป็น 9 แสดงว่ามันต้องเป็นเลข 3 นะคะแล้วก็จุดด้วยทศนิยมนี้จะต้องมี 2 หลักนะคะทำไมถึงมี2หลักเพราะว่าถ้าคูณกันแล้วมันจะรวมแล้วมันจะเป็น4หลักที่เป็นคำตอบนะคะ นักเรียนดูต่อไปว่าตัวข้างหลังคูณกันแล้วต้องได้ลงท้ายด้วย5ตัวข้างหลังคูณกันแล้วต้องได้ลงท้ายด้วย5ซึ่งอะไรที่มันเหมือนกันแล้วคูณกันลงท้ายด้วย5มันก็คือ5กับ5นิยมตำแหน่งนี้เรารู้แล้วต่อไปตรงนี้ทำยังไงเราจะรู้ว่าใช้อะไรนะคะถ้าสมมุติว่าครูใช้เป็นเลข1นะคะสมมุติว่าครูเอาเลข1มาใส่ ไปตรวจสอบคำตอบซิกดเครื่องคิดเลขเลยก็ได้นะคะกดเครื่องคิดเลขเลยก็ได้หรือจะตั้งคูณก็ได้นะคะไหนลองตั้งคูณก็ได้เนาะเป็น 3.15 คูณกับ 3.15 ดูนะคะ คูณกันเลย5 5 25 5ทด2 5 1เป็น5เป็น6เป็น7 5 3 15 1คูณ5ก็เป็น5 1คูณ1ได้1 1คูณ3ได้3ต่อไป3 5 15 5ทด1 3 1เป็น3เป็น4 3 3เป็น9บวกกันก็ได้5อันนี้ได้11ทด1เป็น10เป็น12ทด1เป็น7เป็น8เป็น9อันนี้ก็ได้9ได้ 9.9215 นะคะได้ 9.9215 ซึ่งยังไม่ใช่คำตอบใช่ไหมคะเป็น 10.5625 แสดงว่ายังไม่ถึง10ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมคะไหนลองดูที่ 3.25 คูณกับ 3.25 ดูซิ นะคะ ก็จะได้เป็น 3.25 คูณกับ 3.25 นะคะ5 5 25 ทด 2 5 2 10 12 ทด 1 5 3 15 เป็น 16 2 5 10 0 ทด 1 2 2 4 เป็น 5 2 3 เป็น 6 3 5 15 5 ทด 1 3 2 เป็น 6 เป็น 7 3 3 เป็น 9 นะคะถ้านักเรียนจะกดเครื่องคิดเลขเลยก็ได้นะคะอันนี้ครูคูณให้เห็นเนาะก็จะได้เป็น 5 2 อันนี้ก็ได้ 16 ทด 1 อันนี้ก็จะได้ 6 7 8 8 บวก 7 ก็เป็น 8 บวก 7 เป็น 15 ทด 1 9 บวก 1 ก็เป็น 10 ทศนิยม 4 ตำแหน่ง 1 2 3 4 อ้าวใช่ไหมคะใช่ไหมเอ่ย 10.5625 นะคะถูกต้องแสดงว่า 3.25 ยกกำลัง2แล้วได้ 10.5625 ดังนั้น c ของเราก็จะเท่ากับ 3.25 นั่นเองนะคะโอเค เราก็ตอบค่ะข้อนี้ก็ตอบเหมือนเดิมเลยคือความยาว ของ ด้าน ตรงข้าม มุมฉาก คือ 3.25 หน่วย นะคะ เสร็จแล้วค่ะข้อ 3 ค่อนข้างยาวเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนคิดนักเรียนก็มีหลักการคิดที่ดีกว่านี้ก็ให้นักเรียนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะจะได้ มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นนะคะ ต่อไปไปลุยข้อ 4 กันเลยค่ะ โอเคข้อที่ 4 นะคะด้านประกอบมุมฉากคือ 0.8 และ 1.5 ค่ะ 0.8 และ 1.5 วิธีทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะได้ c กำลังสองเท่ากับ 0.8 กำลังสองบวก 1.5 กำลังสอง โอเค ไปต่อ 0.8 ไม่ต้องหาเป็น 0.8 เราเอา 8 เลยใช่ไหมคะ8 8 64 นะคะแต่ 0.8 กับ 0.8 กลายเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะแล้วก็นับ 1 2 ใส่จุดเติม 0 นะคะ แล้วก็บวกกับเราไปหาเลยค่ะ15กำลังสองได้เท่าไหร่เอ่ย15กำลังสองคือ225ทศนิยม 1.5 กับ 1.5 รวมกันเป็น2ตำแหน่ง 1 2 ก็ใส่ได้เลยค่ะ ต่อไป c กำลังสองก็จะเท่ากับบวกกันได้เลยค่ะ4บวก5ก็เป็น9 2บวก6ก็เป็น8 2บวก0ก็เป็น2 2 8 9ไปดูซิว่า c กำลังสองเท่ากับ 2.89 ถ้า c ตัวเดียวล่ะ ก็คืออะไรยกกำลังสองแล้วได้ 2.89 มีไหมคะ 2.89 ก็คือ 289 นั่นเอง มีไหมเอ่ย 289 คืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกตารางที่เคยให้สร้างไว้เอามาใช้ประโยชน์นะคะมันคือ 17 ใช่ไหมคะ17กำลังสองได้ 289 แต่ตรงนี้เป็นทศนิยมนะคะ2ตำแหน่งเราก็ใส่เป็น 1.7 เพราะ 1.7 คูณกับ 1.7 นะคะมันก็กลายเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะก็จะได้ตัวนี้นะคะ โอเค ดังนั้นเราก็ได้ความยาว ด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วนะคะคือ 1.7 นั่นเองนะคะนักเรียนก็เขียนตอบนะคะโจทย์เขาถามหาอะไรนักเรียนก็ตอบตัวนั้นเลยเขาถามหาความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเราก็ตอบความยาว ของด้าน ตรงข้ามมุมฉาก คือ 1.7 หน่วยนะคะ ดูข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 โจทย์ก็คือจำนวน2เศษ2ส่วน5และ 7อันนี้โจทย์อยู่ในรูปของเศษส่วน ทำยังไงเอ่ยเราก็เปลี่ยนจากเศษส่วนให้มันเป็นทศนิยมนะคะ จะได้ c กำลังสองเท่ากับครูขอสร้างก้อนเมฆนะคะก้อนเมฆก้อนความคิดของเราไว้ว่าจำนวน2เศษ2ส่วน5มันก็คืออะไรลูก5 2 10เป็น12ส่วน5ซึ่ง12ส่วน5มันก็คือเท่าไหร่คะ12ส่วน5ก็คือ5 2 10 5 4 20มันก็คือ 2.4 นะคะดังนั้นครูเปลี่ยนร่างนะเปลี่ยนร่างของตัวนี้เป็น 2.4 กำลัง2บวกกับ7กำลัง2นั่นเองโอเคต่อเลยค่ะ c กำลัง2ก็จะเท่ากับ24เลยค่ะ24กำลัง2ได้เท่าไหร่คะ24กำลัง2ได้576ทศนิยม2ตำแหน่งนะคะบวกกับ7 7เท่าไหร่คะ49โอเค c กำลัง2ก็จะเท่ากับ49บวก5ได้เท่าไหร่ลูก9บวก5ก็ได้4ทด1ก็เป็น 54.76 นะคะ 54.76 อ้าว 54.76 ดังนั้น c จะเท่ากับเท่าไหร่ อ้าวเราก็นำ 54.76 นะคะมาหาว่าอะไรยกกำลังสองแล้วได้ 54.76 หาว่าอะไรยกกำลังสองแล้วได้ 54 ถ้าไม่มีให้เอาใกล้เคียงค่ะ ก็คือ 7 7 49 ใช่ไหมคะแสดงว่าของจะต้องเป็น 7 จุดแล้วก็เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะคูณกับ 7 จุดทศนิยม 1 ตำแหน่งเพราะว่าผลลัพธ์ของเราเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งมันก็เลยต้องเป็น 1 ตำแหน่งกับ 1 ตำแหน่งบวกกันมันถึงจะได้ 2 ตำแหน่งนั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนก็มาดูว่าตัวสุดท้ายของมันตัวข้างหลังของมันคูณกันแล้วต้องลงท้ายด้วย 6 อะไรเหมือนกันแล้วคูณกันลงท้ายด้วย 6 มันก็จะมี 4 4 ใช่ไหมคะ4 4 16 กับ 6 6 36 งั้นครูขอลองใช้ 4 ก่อนนะคะ ไหนลองตรวจสอบคำตอบซิ 7.4 คูณกับ 7.4 4 4 16 6ทด1 4 1 เอ้ย4 7 7 4 28บวก1เป็น29 7 4 28ทด2 7 7 49 49บวก2 49 4 9 50 51โอเคนะคะ บวกกันก็จะเป็น6อันนี้ก็เป็น17ทด1 2 3เป็น4แล้วก็เป็น5ทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมคะ1 2ก็ทับ1 2โอ้โหเป็นไงคะ ใช่เลยนะคะใช่คำตอบเลยดังนั้น ครูก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ มันก็คือ C ก็จะเป็น 7.4 นะคะโอเคก็คือตอบตอบเหมือนเดิมนะคะความยาว ของด้าน ตรงข้าม มุมฉาก คือ 7.4 หน่วย โอเค นะคะเสร็จแล้วข้อที่5นะคะต่อไปไปลุยข้อที่6กันเลยเหนื่อยหรือยังอ้าวสู้ๆนะคะไปข้อ6กันเลยดูข้อที่6นะคะ ข้อที่6โจทย์คือ 2.4 และ จำนวน4เศษ1ส่วน2โจทย์ข้อนี้เป็นไงเอ่ยคะ มีเศษส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนั่นเองวิธีทำจะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ 2.4 กำลังสองบวกกับ ขอไปแปลงร่างให้ก่อนแปลงร่างให้จำนวน4เศษ1ส่วน2เป็นทศนิยมค่ะ ก็จะเป็น2 4เป็น8ก็คือ9ส่วน9ส่วน2 9ส่วน2ทำเป็นทศนิยมก็คือ2 4เป็น8 2 5เป็น10นะคะก็คือ 4.5 นะคะก็คือบวก 4.5 กำลังสอง โอเค ทำต่อเลยค่ะก็จะได้เป็น c กำลังสองเท่ากับ 2.4 กำลังสองไปดูสิคะ24กำลังสองก็คือได้576นะคะทศนิยม2ตำแหน่งนะคะก็เป็น 5.76 นะคะ บวกกับ 4.5 กำลังสอง 4.5 ก็คือ 45 ใช่ไหมคะ 45 ทำถึงไหมทำตารางถึง 45 ไหมถ้าไม่ถึงลองคูณดูนะคะเดี๋ยวคูณดูก่อน 45 คูณ 45 5 5 25 5ทด2 5 4 20 22 4 5 20 0ทด2 4 4 16 17 แล้วก็ 18 คือ 5 2 5 2 0 ทด 1 แล้วก็ 2 ก็คือ 2025 นะคะ ก็เป็น 2025 อ๋อ อย่าลืมทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ โอเค ก็จะได้เป็น c กำลัง 2 เท่ากับ บวกกันเลยค่ะ 6 บวก 5 เป็น 11 ทด 1 7 8 9 10 0 ทด 1 5 เป็น 6 เป็น 26.01 นะคะ 26.01 26.01 ดังนั้นเราจะได้ c เป็นเท่าไหร่นะคะ โอเค วิธีคิดที่ครูพาคิดนะคะ ก็คือ 26 ใช่ไหมคะ 26.01 26 อะไรยกกำลังสองแล้วได้ 26 ถ้าไม่มีเอาใกล้เคียงค่ะ ก็คือ 55 ไงคะ ใช่ไหมคะ 55 25 จุด อันนี้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง แสดงว่าคุณต้องมาแค่ 1 ตำแหน่งใช่ไหมคะ โอเค แล้วมาดูว่าอะไรคูณกันแล้วได้ 1 นะคะ มันจะมี 1 คูณ 1 แล้วก็อะไรคะ 9 คูณ 9 เป็น 81 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 5 จุดครูขอใส่เป็น 1 ก่อนนะคะ ไหนลองมาตรวจสอบซิว่าใช่คำตอบไหมนะคะ 1 คูณ 1 ได้ 1 1 คูณ 5 ได้ 5 5 คูณ 1 ได้ 5 5 คูณ 5 เป็น 25 ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น 1 เป็น 0 ทด 1 เป็น 6 เป็น 2 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง 26.01 ใช่คำตอบไหมคะ ใช่ โอ้โห ดังนั้น C ก็จะเป็น 5.1 นั่นเองนะคะ เราก็ตอบเหมือนเดิมเลย ตอบความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากคือ 5.1 นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเฉลยแบบฝึกหัดวันนี้ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ จะได้เก่งนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ใส่ใจสักนิดก็คิดได้แล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ